ความหมายของโยคะนะคะ คือความหมายของการทบทวนตัวเราเอง ทุกครั้งที่เราฝึกนะคะ เราจะฝึกที่จะประสานไปสู่ภายในร่างกาย ไม่ว่าสิ่งไหนที่มันเคลื่อนไหวก่อนจะมาถึงที่นี่ มันคือเรื่องของอดีตนะคะ วางอดีตลงสู่พื้น แผ่ขยายฝ่ามือออกสู่ท้องฟ้า เตรียมรับพลังงานค่ะ จากแสงอาทิตย์ แล้วปลดปล่อยปลายเท้า ปลดปล่อยปลายนิ้วมือของเรานะคะ ให้มีความเป็นอิสระ เกิดความอ่อนโยน เกิดความนุ่มนวล จากนั้นให้ทุกคนค่ะ ส่งผ่านลมหายใจเข้าไปลึกๆ เปิดปากค่ะ แล้วผ่อนปลง ผ่อนคลาย อีก2รอบนะคะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ เปิดปากค่ะ ผ่อนคลายอ่อนโยน รอบสุดท้ายนะคะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วผ่อนคลายอ่อนโยน แนบสนิทความรู้สึกของเรานะคะ ลงสู่แม่ธรณี เราจะคืนอีโก้นะคะ เราจะคืนตัวตน เราจะคืนความอยากทั้งหมดลงสู่พื้น สิ่งที่เราจะใส่ใจอย่างมากที่สุดในขณะนี้คือลมหายใจ เราจะนำพาลมหายใจของเรานะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่มีถ่ายเทลงไปสู่ปลายเท้า แล้วเริ่มสำรวจนะคะ จากปลายเท้าสู่ข้อเท้า จากข้อเท้าสู่ข้อเข่า จากข้อเข่าสู่ข้อสะโพก จากข้อสะโพกสู่ข้อไหล่ ข้อศอก ข้อมือ ปลายนิ้วมือ เริ่มสำรวจดูทั่วทั้งร่างกายของเรานะคะ โดยมีความรู้สึกนำพา ไปสู่ปลายเท้า ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงส่วนบนสุดของศีรษะ จากศีรษะไล่ลงไปค่ะ จากด้านหลังของศีรษะไปหาส้นเท้า สำรวจดูด้านหน้า สำรวจดูด้านข้าง สำรวจดูด้านหลังของร่างกายของเรา ระลึกไว้เสมอ ในทุกเช้าของการฝึก เราจะนำพาความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลที่มีมาสู่ร่างกายของเรา รับรู้ถึงส้นเท้า ส้นเท้ามีน้ำหนักค่ะ ทิ้งต่ำลงสู่แม่ธรณี รับรู้สู่ตะโพกค่ะ ตะโพกเปิดออกสู่ท้องฟ้า ผ่อนคลายรอบๆตะโพกของเรา รับรู้ที่ข้อศอกข้อมือ ฝ่ามือเป็นอิสระอีกครั้ง เราจะเตรียมความพร้อมนะคะ ด้วยลมหายใจ เราจะเตรียมความพร้อมจากภายในร่างกายของเรา เราจะให้ความรู้สึกของการเดินทางภายในลมหายใจของเราค่ะ เป็นที่ตั้งของการฝึกภายในเช้านี้ ทุกลมหายใจเข้านะคะ รับรู้ถึงการกระเพื่อมขึ้นสู่ท้องฟ้าของท้องน้อย ทุกลมหายใจออกหน้าท้องของเราผ่อนปลนอ่อนโยน ทิ้งต่ำลงสู่ระบบสันหลัง ระดับลมหายใจของเราจะเดินทางอย่างเป็นธรรมชาติอย่างที่สุด สิ้นสุดการ control นะคะ สิ้นสุดการควบคุม นำความรู้สึกไปสู่การผ่อนปลน ระลึกไว้เสมอนะคะ ทุกการฝึกของเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึก รู้สึกที่ลมหายใจเข้า ผ่อนปลนและยืดขยายทุกสัดส่วนในลมหายใจออก หัวใจของการฝึกภายในเช้านี้คือลมหายใจ ทันทีที่เรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมหายใจ เราจะนำสมาธิมาจดจ่ออยู่ที่การเดินทางของลมหายใจ ทันทีที่ความคิดของเรากระจายไปสู่ที่อื่น เชื้อเชิญความรู้สึกเหล่านั้นคืนกลับมาสู่ร่างกายอีกครั้ง เพราะการฝึกที่แท้จริงนะคะ คือฝึกให้จิตรับรู้สู่ภายใน จากภายในค่ะ แผ่ขยายความรู้สึกของความเมตตาไปสู่ร่างกาย เราจะฝึกร่างกายโดยมีความเมตตา โดยมีความรัก โดยมีความเข้าใจเป็นที่ตั้งของการฝึกภายในเช้านี้ เราจะไม่แข่งขันกับตัวเราเอง แต่เราจะรับรู้ และเราจะผ่อนปลนให้มากที่สุด ทุกเรื่องของการฝึกคือลมหายใจ ทุกการผ่อนคลายคือการเข้าใจในร่างกาย เมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ให้ทุกคนเริ่มขยับปลายนิ้วเท้า ปลายนิ้วมืออย่างช้าๆ จากนั้นค่ะค่อยๆ